ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องอภิชาติดวงคำหรือไม่ก็ชื่อเล่นชื่อว่าคิวนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมโซนิกนั่นเองนะทุกคนเข้าไปเลยครับทุกคน ก็ต้องรอก่อนครับทุกคนมันเข้ามันน่าจะเข้านานแหละ ผมเล่นไปแล้วครับสองตา ผม เดี๋ยวผมจะลงคลิปนี้นะครับ ลงคลิปนี้ด้วยนะทุกคนนะ ผม นั่นน่าจะมีเสียงก่อน ไม่ให้ได้ยินเสียงนะ ไม่ได้ยินเสียงนะทุกคนไป น่าจะไม่ได้ยินเสียงนะทุกคนอ่ะ ทุกคนน่าจะไม่ได้ยินเสียงนะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยว ผมไปที่นี่ก่อนนะครับไปคนไปผมจะไปแข่งนะทุกคน โอเค
เล่นได้ฉันกดเล่นได้
อัพเลเวลไปเลเวล2หรือว่าก็เนี่ยคน 2แล้วทุกคน ต้องใช้400เหรอ นะครับทุกคนไปแข่งกันเลย ก็ต้องรอก่อนนะทุกคนมันนานนะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย
อะไรวะ
ต้องเข้าก่อน
ก็แค่ลำตัว
อ๋อมันออก ผมห้ามกดสีแดงนี่หว่าทุกคนผมลืมไปแล้ว
มันช้ากับลำโพง
ผมชอบลืมครับทุกคนไม่เป็นไรครับก็ขออภัยก่อนนะครับ โอเคทุกคนเราก็จะมาเล่นกันต่อนะ ผมเลเวล2คนเดียวนะครับไม่มีใครสู้ผมได้หรอกทุกคนไป
อุ้ยน่า
ผมนำแน่นอนทุกคนผมนำแน่นอน
ใช่ พี่ชอบตัวเนี้ย ใช่พี่
เพราะว่าผมอะ
ชอบตัวเนี้ย
คือง่ายๆทุกคนโดน เรียบร้อยครับโดนหมด
พี่แต่พี่ชอบตัวเนี้ย
ทุกคน
เฮ้ยเฮฟอยากเล่นเนี้ยไม่ได้หรอกเฮฟ มันคือน้ำลึกนะ น้ำลึกก็ เราคือแล้วทำไมน้ำลึกแค่ต้องเอาห่วงยาง
ทุกคน
โอ้ ทำไม
เดี๋ยวทุกคนไปทุกคนไปทุกคน ผมลืมไปแล้วผม ถ่ายคลิปอยู่ครับทุกคนผมไม่น่าเงียบเลย โอเคทุกคนผมไม่น่าเงียบ ง่ายๆผมขออภัยครับทุกคนที่ผมเงียบนะครับ ผมขออภัยก่อนครับเพราะว่า ผมมันเงียบเองครับทุกคน ไปตอนนี้เราก็มันๆเลยครับทุกคน ไปกำลังมันๆเลย โอ้ยทุกคนโอ้ยเจ็บ ผมก็ทำกับดักไว้โอ้ยแต่โดนเองครับทุกคน แต่ผมโดนเองครับทุกคน กับดักนะผมโดนเอง ทุกคนดู ทุกคนดูมัน ทุกคนดู ทุกคนผมแพ้แล้ว โอเคทุกคนผมได้อันดับ2โอเคนะครับ ก็ ผม
น้องเคสเป็นอะไรเนี่ย
ก็เล่นได้อีกประมาณ1ตาครับผมเพราะว่าแบตมันก็ใกล้จะหมดแล้วไปคนเล่น1ตา ผมจะลุยเล่น1ตาไปนะครับผม รอไปก่อนนะครับก็เมื่อกี้ก็ขออภัยก่อนนะครับที่ ผมไม่ได้พูดนะครับผมโอเค กด หรือ นี่ได้คนมันก็น่าจะนานนะ เดี๋ยวเรากดออกนะ
ให้ดูน้องดิ
โอเค
ดูน้องนะ
นี่ครับทุกคนเราได้อันนี้อะ กดอุ๊ ผมได้ไอ คือตัวอะไรไม่รู้โซนิกใช่ไหมได้เป็นโซนิกสีอะไรไม่รู้อะ มันชื่ออะไรไม่รู้ครับทุกคนจำไม่ได้ ก็ต้องขอไปดูใน YouTube กันเลยนะครับผมก็จำชื่อไม่ได้ครับผมก็น่าจะเคยดูนะแต่ชอบตัวสีดำนะครับผม ชอบตัวสีดำมากกว่าเลย มันเท่ดี คราวนี้ผมก็เลเวล2เหมือนเดิมนะครับ ไปทุกคน ผมก็จะไป ทุกคนไป ทุกคน ดูตัวนี้มันจะเอาผมทุกคนดู ตัวนี้มันจะเอา ไอตัวนี้มันจะเอาผมครับทุกคน
เอาใหม่เอาใหม่
มันจะแซงผมไม่ได้เลยทุกคน
เอาใหม่
ดูทุกคนดู กับดักไว้นี่ไอ้คนไป มันไม่มีตัวไหนหรอก ที่จะมาได้อะ โอเคคนไป ถนัดเลยผมอะ เฮ้ยทุกคนเกือบตาย เป็นไงทุกคน เอ๊ะเกือบตายแล้วทุกคน โอ้ไปทุกคน ไปผมรีบวิ่งเร็วสุดแล้ว ผมนำทุกคนผมนำ ผมไปแล้วทุกคนไป
พี่ต้องเทอะไรนะเดี๋ยวพี่เท
แล้ว ไป ทุกคนไปทุกคนผมก็ชนะแล้วทุกคน เอื้อโอ้โหทุกคนผมเกือบตาย ไป เฮ้ยโห
เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ยทุกคน โอเคทุกคนไปทุกคนผมก็ชนะแล้ว ทุกคนอุ้ยนี่ไงทุกคน ได้ที่1ครับทุกคน ยังไงทุกคนผมก็เก่งนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้มันก็จะยาวนานไปได้แบตผมก็เหลือ24ถ้าเหลือ20มันจะหมดครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวลาไปก่อนนะครับเพราะว่าผมแบตจะหมดแล้วครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสำหรับวันนี้อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง
กินแก้วด้วย
เพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับบ๊ายบาย